มาลัยฟาร์ม อันนี้ตัวอะไรตัวแรกเนี่ยลูก ดองกี้เปล่า
แกะ
แกะ
ป๊าป๊านี่ว่าอะไร
ไม้หมาแคะลูก หมาแคะนี่นี่ทันให้ทางนี้ดิลูก อ่ะอ่ะ ไปให้มาเร็ว ไปนู่นไปดูควายนู่นไป ไปไปไป <laughs> ทำไมอาซันให้เขาดิ ทำไมให้เขาทำไมต้องเลือกตัวด้วยลูกให้เขากินด้วยดิเขาจะได้อิ่ม ไปดิ ยื่นไปดิลูกไม่เป็นไรหรอกเกสพาน้องเข้าไปลูกไม่เป็นไร เออเออพี่พี่เกสช่วย แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยเลย แค่นั้นแหละไป โอ้ยอันนี้อะไรนี่ อันนี้ควายเผือกเหรอ เอาน้องตามแล้วน้องตามแล้วน้องตามแล้ว นู่นมีอูฐด้วยนะเกต
โอ้โหจำที่เอาไอ้โคตรนั่นนะ ไอ้กินหัวกินหัวใหญ่เว้ยแม่วะ
ตัวอะไร นก โอ้ตัวนี้จำมั่มมากเลย ไปดิเปา นู่นนะฝั่งนู้นก็มี อุ้ยนกอีมู ดูดิ ไป
แม่บอก